สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรานะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันเลยค่ะ เรื่องราวก็เริ่มต้นขึ้นที่โรงเรียน เวลานี้ก็เย็นมากๆแล้วนะคะ แถมฝนตกอีก แต่ก็ยังมีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเอาแต่หลบฝนอยู่ในโรงเรียน เนื้อตัวก็เปียกโชกไปหมดเลย แต่แล้วจู่ๆก็มีคนเปิดประตูเข้ามาในห้องพ่อหนุ่มผมดำคนนี้ เขาก็พูดออกไปนะคะ ว่าที่นี่ปีสองห้องหนึ่งครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ ในตอนนั้นเองหนุ่มหล่อผมสีเทาเขาก็เดินเข้ามาค่ะนี่ก็เป็นการพบเจอกันครั้งแรกของเขาสองคน เวลาก็ล่วงเลยมาเก้าปีแล้วนะคะ ตอนนี้น้องผมดำเขาก็นอนอยู่ในห้อง คงจะเป็นคนที่ขี้เซามากๆเลยค่ะ แต่อยู่ดีๆก็มีคนเอามือมาล้วงเสื้อของเขาค่ะ พร้อมกับปลุกเขาให้ตื่นขึ้น แล้วน้องผมดำก็ได้ตื่นขึ้นค่ะ พอหนุ่มผมเทาคนนี้เขาก็มานอนอยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็เรียกหนุ่มผมดำว่ายูอิว น้องผมดำชื่อว่ายูอิวค่ะ เราขอเรียกว่านายเอกแล้วกันนะคะ พอหนุ่มผมเทาเขาก็มาปลุกค่ะ แต่น้องก็ขี้เซาไม่ไหวเลยนะคะ มุดหน้าลงไปนอนเหมือนเดิมเลย พระเอกก็เลยต้องรีบดันน้องเข้าไปให้ล้างหน้าแปรงฟันได้แล้ว สวัสดีครับทุกคน ผมขอแนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับ เนื่องจากมีสถานการณ์ที่ผมหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตอนนี้ผมจึงมาอาศัยอยู่บ้านเพื่อนครับ แถมผมเกิดมาเป็นเบต้าอีก ซึ่งเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์ทั้งหมดเลย ไม่ใช่แค่นิสัยเท่านั้นนะครับ รูปร่างหน้าตาบุคลิกภาพ ส่วนสูง ก็โคตรจะมาตรฐานแล้วก็ธรรมดาสุดๆเลยครับ เรื่องราวมันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ที่ความโชคร้ายมันเข้ามาเยือนผม เอ๊ะอะไรกัดผมอีกแล้วเนี่ย หลังจากที่แปรงฟันเสร็จ เขาก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มานั่งกินข้าวกับพระเอกค่ะ พระเอกของเราก็มีชื่อว่าชาฮวานนะคะ เขาก็เป็นทายาทบริษัทยา แถมยังทำร้านกาแฟเป็นของตัวเองอีก พระเอกก็ยื่นยามาให้นายเอกกินค่ะ เพราะว่านายเอกเขามีอาการหัวใจอ่อนแอตั้งแต่เด็กแล้ว ตอนที่น้องกินยาพระเอกมันก็จ้องไม่คลาดสายตาเลยนะคะ แล้วนายเอกก็ออกไปทำงานค่ะ ก่อนที่จะออกไปเขาก็หันมาหาพระเอก เขาก็บอกนะคะ ว่าขอบคุณพระเอกมากเลย แล้วพระเอกก็ยิ้มออกมา เรารู้สึกว่าพระเอกน่าจะคิดไม่ซื่อกับน้องแล้วนะคะ ตั้งแต่ปลุกแบบเมื่อเช้าแล้ว ภาพก็ตัดมาที่บริษัทของนายเอก ตอนนี้เขาก็รู้สึกนะคะว่าเหมือนจะเป็นไข้เลย เขาก็เลยต้องรีบหยิบยาขึ้นมากิน ยาก็เป็นสีเหมือนที่พระเอกเคยให้กินเลยนะคะ หลังจากที่น้องกินไปแล้ว ก็ยังรู้สึกค่ะว่ามันยังไม่หายเลย เขาก็หน้าแดงไปหมดเลยนะคะ จนเขาต้องเดินออกไปเข้าห้องน้ำ ในตอนนั้นความรู้สึกของนายเอก มันก็เหมือนว่าโชคร้ายจะเข้ามาเยือนเขาอีกแล้ว เขาก็นึกถึงเรื่องราวในชีวิตของตัวเองที่เคยเจอโชคร้ายมา หลังจากที่ออกมาจากห้องน้ำ เขาก็ล้มลงไปเลยค่ะภาพก็ตัดมาที่โรงพยาบาล ตอนนี้คุณหมอก็ได้แจ้งนายเอกว่านายเอกได้กลายเป็นโอเมก้าแล้วค่ะ หน้าน้องเราก็คือเหม่อเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ คือพระเอกเป็นทายาทบริษัทผลิตยา แถมยังเอายามาให้นายเอกกินด้วย อันนี้เราว่ามันค่อนข้างตังหงิดตังหงิดนะคะเนี่ย เรื่องนี้ก็เป็นแนวโอเมก้าเวิร์สนะคะ โดยจะมีเพศรองแบ่งเป็นสามเพศ ก็คือโอเมก้า เบต้า แล้วก็อัลฟาค่ะ ซึ่งพระเอกของเราก็มีเพศรองคืออัลฟาค่ะ ตอนนี้นายเอกก็กลับมาถึงคอนโดแล้ว ตัวเขาก็เปียกโชกไปหมดเลยนะคะ พอพระเอกเห็นเขาก็รีบเข้ามาหาเลย เขาก็เป็นห่วงนะคะ กลัวว่านายเอกจะไม่สบายหรือเปล่า ทำไมถึงให้ตัวเองเปียกแบบนี้ พระเอกก็เข้ามาลูบหัวนายเอกนะคะ แล้วก็บอกว่าจะไปอาบน้ำให้ พอนายเอกได้ยินแบบนั้นก็สะบัดออกเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปกกตัวนอนอยู่ในห้อง ทุกคนครับ ผมโดนไล่ออกจากบริษัทเรียบร้อยแล้วครับ พอดีว่ารัฐบาลรู้เรื่อง เขาก็ส่งจดหมายไปหาบริษัทผมเลย ดังนั้นผมก็เลยโดนเด้ง ปกติแล้วบริษัทของผมจะให้แค่เบต้าทำงานนะครับ ตอนนี้ผมก็กลายเป็นคนตกงานซะแล้ว พระเอกก็เห็นนะคะว่าทำไมนายเอกกลับมาไวจัง เขาก็เลยถามค่ะว่าทำไมกลับมาไว นายเอกเขาก็คิดอยู่นานเลยนะคะ ว่าจะบอกยังไงดี แต่เขาก็บอกค่ะว่าเขาลาออกมา ก็บอกแค่ว่าไม่อยากทำงานนี้ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองอะไรประมาณนี้ พอพระเอกได้ยินแบบนั้น เขาก็เลยถามค่ะว่าจะมาทำงานที่คาเฟ่เขาไหมล่ะ พอดีว่าฉันต้องการผู้จัดการอยู่นะ คือฉันต้องเข้าไปบริหารบริษัทพ่อแล้วนะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาดูร้านกาแฟเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเป็นนาย ฉันคงจะไว้ใจได้แน่ พอนายเอกได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากเลยนะคะ ก็รีบเดินมาหาพระเอกเลย พระเอกก็ฉวยโอกาสเลยค่ะ เขาก็รีบจับมือนายเอกแล้วดึงมาหาตัวเอง พอนายเอกเห็นแบบนั้น นายเอกก็ตกใจใหญ่เลยนะคะ เขาก็เลยรีบดันตัวเองออกมา พระเอกก็เลยบอกค่ะ ว่าเริ่มงานพรุ่งนี้เลยละกัน ภาพก็ตัดมาวันพรุ่งนี้ พระเอกเขาก็เข้ามาสอนนายเอกนะคะ ว่างานในร้านมีอะไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง ตอนนี้พวกเขาก็มายืนบดกาแฟกันค่ะ นายเอกของเราก็ทำไม่เป็นเลยนะคะ บดเท่าไหร่มันก็ไม่ออกเลยเนี่ยบดแล้วมันก็ไม่เล็กเลย พอพระเอกเห็นแบบนั้น เขาก็รีบเดินมาข้างหลังนายเอก แล้วก็เอื้อมมือไปจับมือนายเอกไว้นะคะ พร้อมกับบดกาแฟไปด้วย นายเอกเราก็รู้สึกไม่ดีเลยค่ะ รู้สึกว่ากลิ่นตรงนี้มันอบอวนแปลกๆ ร่างกายของเขาตอนนี้ก็เหมือนจะตุงขึ้นมา นายเอกเราก็อยู่ไม่สุขเลยนะคะ อะไรครับเนี่ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมพวกโอเมก้ามันรู้สึกไวขนาดนี้เนี่ย พอพระเอกเห็นแบบนั้น เขาก็รีบเอามือไปจับหน้านายเอกไว้นะคะ แล้วก็ถามค่ะว่าไม่สบายหรือเปล่า พระเอกเราเหมือนจะรู้อยู่แล้วนะคะ แย่นายเอกเก่งมาก นายเอกเขาก็ตกใจจนทำแก้วกาแฟแตกเลยค่ะ แล้วเขาก็บอกนะคะ ว่าคงจะไม่สบายจริงๆ งั้นฉันขอกลับบ้านก่อนละกันนะ พอนายเอกพูดแบบนั้นเขาก็รีบออกไปเลยค่ะ พอนายเอกเข้ามาถึงบ้าน เขาก็รู้สึกนะคะ ว่ากลิ่นในเนี้ยมันก็ไม่โอเคเหมือนเดิม ทำไมมันรู้สึกแปลกๆแบบนี้ ร่างกายก็คันไปหมดเลย เขาก็รีบเดินเข้าไปในห้องตัวเองเลยค่ะ แล้วก็ลงมือออกกำลังกายแขน แต่แค่นั้นมันยังไม่พอค่ะ เขารู้สึกเลยนะคะ ว่าพวกโอเมก้าเนี่ยมันลำบากจริงๆเลย ภาพก็ตัดมาที่พระเอก ตอนนี้พระเอกก็นั่งอยู่หน้าจอคอม แถมหน้าจอคอมนั้นก็เป็นกล้องวงจรปิดจากห้องนายเอกค่ะ พระเอกของเราไม่ได้ใส่แบบหน้านะคะ มันก็ออกกำลังกายแขนผ่านโน้ตบุ๊กเหมือนกันค่ะ นี่มันอะไรครับเนี่ย ภาพก็ตัดมาวันถัดมา นายเอกเขาก็นั่งศึกษาข้อมูลเพศรองตัวเองอยู่ค่ะ โอเมก้ายีนด้อยงั้นเหรอ ในบทความเขาก็บอกไว้นะคะ ว่าโอเมก้ายีนด้อยจะมีโอกาสตั้งครรภ์ต่ำ แต่ว่าถ้าเจอกับอัลฟายีนเด่นก็มีโอกาสตั้งครรภ์สูง ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วง heat ในบทความนั้นก็มีคนมาเม้นเยอะมากเลยนะคะ อี โคตรน่าขยะแขยงเลย แล้วพวกนี้ก็ชอบทำตัวเสแสร้งเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดในโลกด้วยนะ โอเมก้าน่ารังเกียจที่สุด แล้วพระเอกก็มาเรียกนายเอกเพื่อที่จะออกไปทำงานกัน เขายังเตือนนายเอกด้วยนะคะว่าให้พกยาไปด้วย นายเอกเราก็เลยหยิบยาใส่กระเป๋ามาด้วยค่ะ ภาพก็ตัดมาบนรถ พระเอกเขาก็บอกนะคะ ว่าวันนี้ให้นายเอกกลับบ้านไปก่อนเลย เพราะเขาต้องเข้าไปที่บ้านใหญ่ด้วย ดูแลตัวเองด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมทานข้าวทุกมื้อ ทานยาด้วย ในระหว่างที่ฉันไม่อยู่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะ นายเอกเราก็มองมือพระเอกใหญ่เลยนะคะ เขาก็คิดค่ะว่าทำไมมือพระเอกมันยาวขนาดนี้ ไม่เคยสังเกตดีๆเลยนะเนี่ย พร้อมกับจินตนาการเรื่องราวในหัวไปด้วย เขาก็คิดนะคะ ว่าเขาไม่น่าคิดแบบนี้เลย ทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนี้เนี่ยกำลังคิดบ้าอะไรอยู่ทำไมฉันถึงทำตัวต่ำขนาดนี้ เอาแต่เคลื่อนไหวตามสัญชาตญาณของตัวเองเนี่ยนะ น้องก็จะร้องไห้ออกมาเลยนะคะ จนพระเอกสังเกตเห็น เขาก็เลยเอื้อมมือไปจับหน้านายเอกไว้ค่ะ พร้อมกับลูบหัวไปด้วย เขาก็บอกนะคะว่าไม่ต้องกังวลหรอก นายทำได้อยู่แล้ว ถึงฉันจะไม่อยู่ก็เถอะ นายเอกเขาก็เขินใหญ่เลยนะคะ จนต้องรีบสะบัดมือพระเอกออกเลย ตอนนี้นายเอกเขาก็รู้สึกผิดกับตัวเองมากค่ะ เขาก็ด่าตัวเองในใจนะคะ ว่าเขาไม่น่ารู้สึกแบบนี้เลย ถ้าเกิดพระเอกรู้ เขาจะเกลียดฉันไหมเนี่ย ตอนนี้น้องก็มาทำงานอยู่ที่ร้านกาแฟค่ะ เขาก็ไม่ลืมที่จะกินยานะคะ ภาพก็ตัดมาตอนที่นายเอกกลับมาถึงคอนโด เข้ามาเขาก็เห็นค่ะว่าในนี้ไม่มีใครอยู่เลย ทำไมบ้านถึงดูกว้างจังเลยนะ อย่างน้อยพระเอกก็มาอยู่ที่นี่ ฉันจะได้วางใจสักระยะหนึ่ง เขาก็มายืนอยู่กลางห้อง พร้อมกับสูดดมกลิ่นในห้องค่ะ เขาก็คิดนะคะว่าในห้องนี้มีแต่กลิ่นของพระเอกเลย ทำไมเขาถึงไม่เคยรู้เลย ฟีโรโมนของพระเอกเนี่ยมันหวานหอมแล้วก็สดชื่นมาก พอได้กลิ่นแล้วก็รู้สึกร้อนทั้งตัวเลย เขาก็เลยรีบเข้าไปอาบน้ำค่ะ ในระหว่างที่อาบน้ำเขาก็คิดนะคะ ว่าเขาไม่ควรดมกลิ่นของอัลฟามากเกินไป ไม่งั้นแล้วอาจจะอันตรายต่อร่างกายเขาได้ หลังจากที่เขาอาบน้ำเสร็จกำลังจะออกไป เขาก็ทรุดตัวอยู่หน้าประตูค่ะ ร่างกายเขาตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะคะ เดินไปถึงห้องแทบไม่ได้เลย เขาก็เลยลงมือออกกำลังกายแขนตัวเองอยู่หน้าประตูนั่นแหละค่ะ แล้วจู่ๆพระเอกก็เปิดประตูเข้ามา ก็เห็นเต็มๆตาเลยนะคะ ว่านายเอกกำลังทำอะไร เขาก็ยกมืออุดปากเลยค่ะ แต่ที่เอามืออุดปากแล้วว่าไม่ใช่เพราะตกใจหรอกค่ะ อาจจะเพราะว่ายิ้มกว้างเกินไปค่ะ นายเอกเขาก็ตกใจมากๆเลยค่ะ ว่าพระเอกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่นายกลับมาเมื่อไหร่ พระเอกก็ไม่ได้ตอบอะไรนะคะ เขาก็รีบก้มไปหานายเอกค่ะ เขาก็บอกค่ะว่าให้เขาช่วยไหม ทำไมนายไม่บอกฉันว่านายอยู่ในช่วงฮีท นายเอกเขาก็บอกนะคะว่าไม่ให้ช่วย พระเอกก็ตื้อค่ะ เขาก็บอกนะคะ ว่านายกินยาระงับฮีทไม่ได้นี่ มันไม่ดีต่อหัวใจของนาย มาเถอะฉันจะช่วยเอง นายเอกเขาก็งอแงนะคะ พอนายเอกปฏิเสธ พระเอกก็ชักสีหน้าใส่เลยค่ะ แล้วพระเอกก็อุ้มนายเอกไปที่ห้องค่ะ พระเอกเขาก็พยายามเกลี้ยกล่อมนายเอกนะคะ ว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยเอง จนนายเอกต้องยอมค่ะ นายเอกเขาก็อ้อนพระเอกค่ะ แล้วก็บอกว่าให้ช่วยเขาที พระเอกมันก็ได้ใจใหญ่เลยนะคะ อาสาสอนนายเอกตั้งแต่เริ่มต้นยันจบเลยค่ะ และทั้งสองคนก็บรรเลงเพลงรักกัน ในระหว่างนั้นพวกเขาก็คุยกันไปด้วยค่ะ พระเอกมันก็บอกนะคะว่ารู้หรือเปล่า
อัลฟากับโอเมก้าน่ะ มันสามารถท้องได้นะ
นายเอกก็ปฏิเสธใหญ่เลยนะคะ เขาก็บอกค่ะว่าเราเป็นเพื่อนกัน นายอย่าคิดแบบนี้นะ พระเอกเขาก็บอกค่ะ ว่านายเอกไม่ต้องคิดเรื่องนี้เลย
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนจัดการเอง นายไม่ต้องกังวลนะ
คุณนะ นี่คุณจ้องจะเล่นเขาตั้งนานแล้วใช่ไหมคะ หืม ไม่ได้มองเขาเป็นเพื่อนเลยสิเนาะ นายเอกเราก็ฝันถึงตอนงานศพพ่อกับแม่เขานะคะ คนที่อยู่เคียงข้างเขาตอนนั้นก็มีแค่พระเอกคนเดียว พระเอกเขาก็กอดนายเอกค่ะ แล้วก็คอยปลอบอยู่ตลอดเลย แล้วนายเอกเราก็ตื่นขึ้นจากฝัน ตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมาสามวันแล้วนะคะ ที่พวกเขาหมกตัวอยู่แต่ในห้องกัน หลังจากที่นายเอกตื่นขึ้น เขาก็มีอาการเจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งตัวเลยค่ะ แล้วพระเอกก็เดินเข้ามา เขาก็เอาข้าวต้มมาให้นะคะ
นายกินอะไรหน่อยเถอะ นายไม่ได้กินมาสามวันแล้วนะ
แล้วพระเอกก็เอื้อมมือไปลูบหัวนายเอกค่ะ แต่นายเอกเขาก็หลบทัน พระเอกก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากมองอยู่นิ่งๆ แล้วนายเอกก็ขอให้พระเอกออกไปก่อน เขาอยากอยู่คนเดียว พระเอกเราก็เลยยกสำรับอาหารไปไว้ข้างเตียงค่ะ ก่อนที่จะเดินออกจากห้องไปแบบหงอยๆ นายเอกก็คิดหนักเลยนะคะ เขาก็นั่งเครียดอยู่คนเดียวเลย เขาไม่รู้ว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดี ภาพก็ตัดมาวันที่ทั้งสองคนไปทำงาน พระเอกก็มัวแต่นั่งดูนายเอกผ่านกล้องวงจรปิดในร้าน เขาก็โทรหานายเอกนะคะ แต่นายเอกก็ไม่รับเลย ภาพก็ตัดมาที่นายเอก นายเอกเขาก็ทำงานอยู่ในร้านค่ะ ขนาดลูกค้ายังเมาท์มอยกันเรื่องโอเมก้าเป็นเพศชั้นต่ำ นายเอกเราก็รู้สึกไม่ดีเลยค่ะ ที่ตัวเองเป็นโอเมก้า แล้วอยู่ดีๆพระเอกก็เดินเข้ามาในร้าน ทุกคนก็ฮือฮาเลยนะคะ เพราะว่าไม่คิดว่าเจ้านายจะมา พระเอกเราก็เดินมาหานายเอกเลยค่ะ แล้วก็ถามว่าทำไมไม่รับโทรศัพท์ จะหลบหน้ากันไปถึงเมื่อไหร่ แล้วเขาก็คว้ามือนายเอกไว้ แล้วก็บอกให้ไปคุยกันค่ะ ทั้งสองคนก็เดินมาคุยกัน พระเอกก็ถามนะคะว่าช่วงนี้เป็นอะไร
นายเอาแต่หลบหน้าฉัน จะเป็นแบบนี้ต่อไปงั้นเหรอ
นายเอกเขาก็บอกนะคะว่าเขาขอเวลาอีกหน่อย เขาอยากมีเวลาคิดอีกนิดนึง
หรอ ฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ นายน่ะ ทำไมถึงต้องปิดบังฉันด้วยว่านายเป็นโอเมก้า เรื่องสำคัญขนาดเนี้ย แล้วอีกอย่างวันนั้นฉันก็ตกใจเหมือนกันนะ แต่ฉันคิดว่าสิ่งที่ฉันทำไป มันดีที่สุดสำหรับนายแล้ว ฉันทำผิดใช่ไหม
นายเอกเขาก็บอกนะคะว่าไม่ผิด แต่ว่าเพราะฉัน ฉัน เขาก็คิดค่ะ ว่าเขากลัวว่าพระเอกจะรังเกียจเขา เขาก็ไม่ได้พูดออกไปนะคะ เขาก็หลบสายตาพระเอกเลย พอพระเอกเห็นแบบนั้นก็เลยพูดออกมาค่ะ
ก็ได้ งั้นเราห่างกันสักพักเพื่อให้นายมีเวลาได้คิดแล้วกัน
แล้วพระเอกก็หันหลังเดินออกไปเลย นายเอกก็เรียกไว้ค่ะ แต่พระเอกก็ไม่ได้หันกลับมา นายเอกเขาก็เอาแต่คิดอยู่ในใจ ฉันแค่กลัวว่านายจะรังเกียจฉันที่ฉันกลายเป็นโอเมก้า ฉันกลัวที่จะเสียนายไป ฉันแค่หวาดกลัวสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ ก็แค่นั้นเอง ภาพก็ตัดมาตอนเย็น ตอนนี้นายเอกเขาก็นั่งอยู่คนเดียวค่ะ เขาก็พยายามติดต่อหาพระเอก ทักไปแค่ไหนพระเอกก็ไม่ตอบนะคะ จนกระทั่งเขาได้เผลอหลับไป เขาก็นึกถึงเรื่องราวในอดีตตอนที่เขามีพ่อกับแม่อยู่ ช่วงนั้นพ่อกับแม่เขาก็กำลังจะออกไปเที่ยวกันนะคะ พระเอกมันก็บอกพ่อกับแม่นายเอกว่ามันจะดูแลเอง ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะอยู่เป็นเพื่อนเขาเองแล้วพ่อกับแม่นายเอกก็ได้ออกไปข้างนอก นั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เขาได้เจอพ่อแม่เขาค่ะ นายเอกเขาก็ตื่นขึ้นมานะคะ พร้อมกับร้องไห้โฮเลย แถมในห้องก็ไม่มีใครอีก เขาก็นึกถึงคนเดียวเลยค่ะ ก็คือเพื่อนสุดที่รักของเขา เขาก็รีบโทรหาพระเอกเลยนะคะ แต่พระเอกก็ไม่รับ ภาพก็ตัดมาที่พระเอก ตอนนี้มันก็นั่งจ้องนายเอกผ่านกล้องวงจรปิด นั่งเหม่อลอยคิ้วขมวดเลยนะคะ ท่าทางเหมือนโหยหามากๆเลย พอมันเห็นนายเอกโทรหามันหลายสาย มันก็แสะยิ้มออกมาเลยนะคะ อย่างกับว่าเป็นผู้ชนะอะไรแบบนั้น ภาพก็ตัดมาวันถัดมา นายเอกเราก็ไปทำงานที่ร้านกาแฟ ในระหว่างที่เขากำลังจะเอาออเดอร์ไปเสิร์ฟ เขาก็ได้กลิ่นเค้กค่ะ แล้วมันก็ทำให้เขาคลื่นไส้อย่างมาก ก็เลยรีบวิ่งเข้าไปอ้วกที่ห้องน้ำเลย เขาก็ไม่รู้นะคะว่าตัวเองเป็นอะไร ก็เลยไปซื้อยาที่ร้านเภสัชก่อน พอไปถึงเขาก็เล่าอาการให้เภสัชฟัง แต่สิ่งที่ได้มาก็คือที่ตรวจครรภ์ เพราะว่าเขาเป็นโอเมก้าเนาะ มีอาการแบบนี้ก็เสี่ยงที่จะตั้งครรภ์อยู่แล้ว เขาก็ได้เดินทางกลับมาที่ห้อง แล้วก็ได้ใช้ที่ตรวจครรภ์ หลังจากที่ผลออกมันก็ทำให้เขาตกใจอย่างมากนะคะ เพราะว่ามันขึ้นสองขีด นั่นก็แสดงว่าเขากำลังท้องแล้ว เขาก็นึกถึงเรื่องราวตอนที่ตัวเองทำกับพระเอก พระเอกมันก็บอกนะคะว่าให้เก็บของมันไว้ทุกหยดเลย ห้ามให้มันไหลออกมา พอน้องคิดออกแบบนั้นก็ปาที่ตรวจครรภ์ทิ้งเลยนะคะ เขาก็กลัวพระเอกจะเกลียดเขามากๆ เพราะว่าพระเอกมันไม่ค่อยชอบโอเมก้าค่ะ เวลาเจอโอเมก้าทีไรมันก็จะปิดจมูกตลอด นายเอกเขาก็คิดว่าเขาไม่อยากให้พระเอกรู้เรื่องนี้ เขาไม่อยากให้พระเอกต้องเกลียดเขา เขาก็เลยตัดสินใจจะหนีจากพระเอกก่อนที่พระเอกจะรู้เรื่อง แล้วเขาก็วิ่งออกจากห้องไปเลยค่ะ ภาพก็ตัดมาตอนที่พระเอกกลับมาถึงห้อง เขาก็เห็นว่าที่คอนโดไม่มีใครเลย จนเข้ามาในห้องน้ำก็เห็นหลักฐานที่นายเอกทิ้งไว้ ว่าตอนนี้นายเอกกำลังท้องกับเขา เขาก็รีบโทรหาลูกน้องเลยนะคะ ว่านายเอกอยู่ที่ไหน หลังจากวางสายเขาก็ยิ้มออกมา เป็นรอยยิ้มที่โคตรพึงพอใจสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้ภาพก็ตัดมาที่นายเอกแล้วนะคะ นายเอกเขาก็มายืนอยู่ที่ทะเล เขาก็คิดในใจว่าเขาเป็นตัวโชคร้ายสุดๆเลย อยู่กับใครก็นำพาโชคร้ายมาให้ มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงนะ ตั้งแต่ที่ฉันเป็นโอเมก้าหรือเปล่า ไม่สิ มันตั้งแต่ตอนที่พ่อแม่ฉันเสียชีวิตแล้ว การมีอยู่ของฉันอาจจะไม่ทำให้ทุกคนมีความสุข บางทีฉันควรจะจบทุกอย่างลงที่นี่หรือเปล่านะ แม้แต่ในเวลานี้ฉันก็ยังคิดถึงฮาวานเหรอเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ล่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีฮาวาน ฉันจะอยู่คนเดียวได้ไหมนะ และอยู่ดีๆก็มีพวกอันธพาลเดินเข้ามาหานายเอกค่ะ พวกมันก็เดินเข้าหานายเอกเพราะว่านายเอกเป็นโอเมก้านะคะ พอนายเอกเห็นแบบนั้นเขาก็รีบปฏิเสธเลยค่ะ แต่ทำยังไงก็สู้แรงพวกนั้นไม่ไหว จนกระทั่งที่นายเอกจะโดนลากแล้ว เขาก็นึกถึงแต่ฮาวาน แล้วพระเอกก็ปรากฏตัวออกมาจริงๆค่ะ เขาก็มาช่วยนายเอกไว้นะคะ แล้วก็ไล่พวกนั้นไปหมดเลย พอนายเอกเห็นแบบนั้น เขาก็รีบวิ่งไปหาพระเอกเลยค่ะ พระเอกเขาก็ถามนายเอกค่ะ ว่าทำไมถึงมาไกลขนาดนี้
ไอ้ขยะพวกนี้ถึงมายุ่งกับนายไง เพราะนายอยู่ห่างจากฉันเกินไป
พระเอกเขาก็รีบเดินมาหานายเอกนะคะ แล้วพระเอกก็รีบเข้าไปกอดนายเอกไว้ค่ะ
โชคดีที่นายไม่เป็นอะไร ฉันเป็นห่วงนายนะ
นายเอกเขาก็ร้องไห้เลย เขาก็ถามพระเอกนะคะ ว่าเขานึกว่าพระเอกเกลียดเขาแล้ว พระเอกเขาก็งงค่ะ ว่าทำไมถึงคิดว่าเขาเกลียด นายเอกเขาก็บอกค่ะว่าก็เขาเป็นโอเมก้า ก็นายเกลียดโอเมก้าทุกคนไม่ใช่หรือไง
อืม ฉันเกลียดโอเมก้าทั้งหมดนั่นแหละ แต่ยกเว้นนาย
พอนายเอกได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบผลักพระเอกออกค่ะ เพราะเขากลัวว่าถ้าเกิดอยู่ด้วยกันแล้วพระเอกจะไม่มีความสุข พระเอกเขาก็บอกนะคะว่าเขาไม่เคยเลยที่จะไม่มีความสุขตอนที่อยู่กับนายน่ะ
ยูอิล ฉันอยากอยู่กับนาย ในชีวิตที่เหลือของฉัน ไม่ใช่แค่แบบเพื่อน แต่ว่าแบบคนรัก
แล้วนายเอกเขาก็รีบวิ่งเข้าไปกอดพระเอกนะคะ แล้วทั้งสองคนก็จูบกัน นายเอกเขาก็คิดค่ะ ว่าเขามีเพื่อนคนเดียว แถมเพื่อนคนนั้นก็ยังเป็นอัลฟาเพียงคนเดียวของเขาด้วย คนคนนั้นเป็นคนที่โอบกอดความโชคร้ายของเขาทั้งหมด และคนคนนี้ก็คือทั้งหมดที่ฉันรัก ภาพก็ตัดมาที่โรงแรม พวกเขาก็เข้ามาสวีทกันในโรงแรมนะคะ นายเอกเขาก็กำลังจะบอกพระเอกค่ะว่าเขาท้อง แต่พระเอกก็รู้แล้วค่ะ เพราะว่าเขาเห็นหลักฐานที่นายเอกทิ้งไว้ พระเอกเขาก็เลยชวนนายเอกทำน้องนะคะ แต่ตอนนี้พระเอกเขาอยากรู้มากๆ ว่าที่นายเอกจะสารภาพกับเขามันคือเรื่องอะไร แถมเรื่องที่นายเอกท้องน่ะ ไม่ต้องกังวลอะไรรู้ไหม นายเอกเขาก็บอกค่ะ ว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยากจะพูดอะไรตอนนั้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันมั่นใจมากๆ ฉันคงอยู่ไม่ได้แน่ ถ้าเกิดว่าไม่มีนาย พระเอกมันก็บอกนะคะว่ามันอยากมีครอบครัวใหญ่ๆ แล้วมันก็เลยเริ่มลงมือปฏิบัติการตั้งแต่ลูกยังไม่คลอดเลยค่ะ มันก็บอกนายเอกว่าต่อไปเนี้ย ถ้านายเอกจะไปไหนก็ต้องขออนุญาตมันก่อน
ตอนนี้ฉันมีความสุขมาก ลูกก็คงมีความสุขเหมือนกัน ถ้าเกิดรู้ว่าพ่อของเขาเข้ากันได้ดี
นายเอกเขาก็บอกรักพระเอกนะคะ พระเอกมันก็คิดในใจค่ะ
นายไม่รู้หรอกว่าฉันรอฟังคำนี้มาตั้งนานแค่ไหนแล้ว
ภาพก็ตัดมาตอนที่นายเอกตื่นขึ้นมา พระเอกมันก็นอนจ้องหน้าอยู่นะคะ นายเอกเขาก็เลยถามว่าพระเอกชอบเขาตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ พระเอกมันก็กอดนายเอกค่ะ แล้วก็บอกนะคะว่าชอบตั้งแต่ที่เจอกันครั้งแรกเลย นายเอกก็เลยถามว่าแล้วทำไมไม่บอกล่ะ พระเอกก็บอกนะคะว่าบอกไม่ได้ บอกไปก็กลัวว่าจะเสียนายไป แล้วพระเอกก็บอกให้นายเอกนอนต่อ นายเอกเขาก็เลยนอนค่ะ พอพระเอกมันกล่อมนายเอกหลับ มันก็แสะยิ้มออกมานะคะ เรื่องราวก็ย้อนกลับมาก่อนที่พระเอกจะเข้าไปเรียนโรงเรียนเดียวกันกับนายเอกค่ะ พระเอกเขาก็เป็นอัลฟายีนเด่นที่เป็นประชากรน้อยนิดที่อยู่บนโลกนี้ พระเอกก็ทำตัวเสเพไปเรื่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล้าสุราผู้หญิงผู้ชาย เขาก็เอาทุกด้านเลยค่ะ จนกระทั่งผู้บริหารรวมกลุ่มคุยกัน ว่าไม่มีใครควบคุมพระเอกได้แล้ว เขาก็เลยจะให้พระเอกไปเรียนโรงเรียนที่มีเฉพาะเบต้าเท่านั้น เพื่อจะทำให้พระเอกปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเองบ้าง หลังจากนั้นพระเอกก็ทำตัวน่าเบื่อมาตลอดเลยค่ะ ไม่มีอะไรสนุกสนุกให้เขาทำเลย จนกระทั่งที่เขาเจอนายเอกเข้า นั่นก็คือความสนุกที่เขาได้พบเจอ หลังจากที่เขาได้เจอนายเอก เขาก็รู้ตัวเลยค่ะ ว่าเขาต้องการนายเอกมาก เขาปรารถนานายเอกมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งที่เขาเริ่มตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ก็คือการที่จ้างพวกนักเลงไปแกล้งนายเอกทำให้นายเอกไม่มีเพื่อน นั่นคือสิ่งที่เขาตัดสินใจทำเป็นอย่างแรก หลังจากที่นายเอกตกที่นั่งลำบาก พระเอกก็จะเป็นคนเข้าไปช่วยเสมอ จนพระเอกเป็นเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของนายเอก พระเอกเขาก็ทำดีกับนายเอกมากๆนะคะ ก็คนมันอยากได้อะเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าแกล้งนายเอกอีกเลย ภาพก็ตัดมาที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง นายเอกเขาก็คิดนะคะว่าร้านกาแฟเนี้ยมันใหญ่มากเลยนะ สักวันฉันต้องเก็บเงินมาเปิดมันให้ได้เลยล่ะ พอพระเอกได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกนะคะ ว่าถ้าเกิดอยากได้เขาก็จะซื้อให้ เอาไหมล่ะ เดี๋ยวฉันจะซื้อให้ นายเอกเขาก็งงค่ะ ว่าทำไมชอบพูดเล่นด้วยน้ำเสียงจริงจังแบบนี้ เขาก็บอกค่ะว่าถ้าเกิดในอนาคตเขาหางานทำไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะบอกให้พระเอกซื้อให้ละกันนะ แล้วเขาก็เดินไปหาพระเอก เดินไปชิดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ก้มหน้าลงไปดมกลิ่นดู นายเอกเขาก็ถามค่ะว่าพวกอัลฟาน่ะมีกลิ่นใช่ไหมล่ะ แต่ฉันน่ะไม่ได้กลิ่นนายเลย สักวันหนึ่งฉันอยากได้กลิ่นนายจังเลยนะ แต่คงจะไม่มีวันนั้นหรอกเนาะ ภาพก็ตัดมาวันที่พ่อกับแม่นายเอกเสียชีวิต คนที่อยู่ข้างนายเอกก็มีเพียงพระเอกค่ะ เขาก็ร้องไห้นะคะ พร้อมกับพูดกับพระเอกไปด้วย ว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงเลย ตอนนี้เงินก็ไม่พอ แถมบ้านก็ต้องย้ายออกอีก ไหนจะค่ารักษาพยาบาลของตัวเองเขาก็ไม่มี พระเอกเขาก็เลยเสนอนะคะ ว่ามาอยู่กับเขาไหม นายเอกเขาก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะไปอยู่กับพระเอก ขอบคุณมากเลยนะ นายคือทั้งหมดที่ฉันมีตอนนี้เลย พระเอกมันก็คิดในใจค่ะ
และฉันก็ได้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขา ฉันจะทำให้เขาสัมผัสฟีโรโมนของฉันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ให้เขากินยากระตุ้นโอเมก้าซะ ระยะเวลาที่ฉันใช้ทั้งหมดคือ เก้า ปี และในที่สุด
ภาพก็ตัดมาปัจจุบัน ตอนนี้นายเอกเขาก็มานอนอยู่ที่โซฟานะคะ พระเอกมันก็เลยมาปลุกให้นอนดีๆ แต่นายเอกเขาก็บอกค่ะว่าลูกเขาชอบนอนตรงนี้ พระเอกก็เลยปล่อยให้นายเอกนอนอยู่ตรงนั้น แล้วพระเอกมันก็เดินไปเอาผ้าห่มให้นายเอก พร้อมกับหยุดดูรูปภาพครอบครัวของนายเอก มันก็นึกย้อนกลับไป วันที่ครอบครัวนายเอกประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
นี่มันไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายสำหรับฉันเหมือนกันนะ แต่ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับยูอิลหรอก ฉันจะมอบความรักทั้งหมดให้เขามากกว่าที่พวกคุณเคยทำให้เอง
แล้วมันก็เอาผ้าห่มไปห่มให้ยูอิลนะคะ พร้อมกับจ้องมองยูอิล
หลังจากที่ฉันต้องอดทนรอมาหลายปี ในที่สุดฉันก็ทำให้เขากลายมาเป็นของฉัน คนที่น่าสงสาร และแสนล้ำค่าของฉัน เบต้าเพียงหนึ่งเดียวของฉัน
โอ้โห ทุกคนคะ พระเอกเรื่องนี้มันตัวเงินตัวทองชั้นเลิศเลยนะคะเนี่ย สำหรับเรื่องนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ทำใจโ
ล่มๆไว้นะคะ ต่อจากนี้ก็ขอให้น้องยูอิลพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ ขอให้พระเอกมันไม่ทำชั่วอีกแล้ว ถ้าเราเข้าใจไม่ผิดพระเอกก็เป็นคนที่ทำให้พ่อกับแม่นายเอกเสียชีวิตด้วย พี่ชายต้องรีบเข้าไปหาจิตแพทย์ด่วนๆเลยนะคะเนี่ย มันไม่ปกติแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืมมาเม้นแสดงความคิดเห็นกันนะ แล้วเจอกันเรื่องหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบุย